สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยังครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าในโลกใบนี้ มีสิ่งมีชีวิตแปลกๆอะไรซ่อนอยู่บ้าง จากปลาที่เหมือนเอเลี่ยน ไปจนถึงสัตว์ที่ดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟ วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปรู้จัก 10 สิ่งมีชีวิตแปลกที่สุดครับ ที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน บางตัวแปลกจนคุณต้องอึ้งเลยครับ บางตัวก็น่ารักแบบประหลาด ถ้าทุกคนพร้อมแล้วครับ ไปดูกันเลย อันดับที่ 10 นะครับ Axolotl เจ้าซาลาแมนเดอร์ที่ไม่โต เจ้า Axolotl ตัวนี้นะครับ ดูเหมือนสัตว์ในการ์ตูนโปเกมอนเลยครับ มันเป็นซาลาแมนเดอร์ที่พบในประเทศเม็กซิโก สิ่งที่แปลกของมันนะครับ คือมันไม่เคยโตเลยครับ หรือว่ามันไม่เคยเป็นผู้ใหญ่นั่นเองครับ เรียกว่า นีโอเทนี ซึ่งหมายถึงการคงสภาพเหมือนเด็กตลอดชีวิตครับ มีเหงือกเหมือนใบไม้ยื่นออกมาจากหัว แถมยังงอกแขนขาใหม่ได้ถ้ามันขาดนะครับ โห โคตรเจ๋งเลยครับ เหมือนมีพลังซูเปอร์ฮีโร่เลย แต่เสียใจด้วยนะครับ เพราะว่ามันใกล้สูญพันธุ์แล้วครับ เพราะเกิดจากมลพิษในแหล่งน้ำนะครับ อันดับที่ 9 นะครับ ทาร์ดิเกรด สัตว์ที่ฆ่าไม่ตายครับ นี่คือทาร์ดิเกรด หรือที่เรียกว่า Water Bear มันตัวเล็กจนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยครับ แต่แปลกตรงที่มันทนได้ทุกสภาพ ร้อนจัด เย็นจัด สูญญากาศในอวกาศ หรือแม้แต่รังสีมันก็รอดมาได้ครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับ บอกว่ามันเข้าสู่โหมดคริปโตไบโอซิส หรือการจำศีลสุดขีดที่เหมือนตายแต่ไม่ตายครับ ถ้าจะมีอะไรรอดจากวันสิ้นโลก คงต้องยกให้เจ้านี่เลยครับ ถ้าพวกเราทนเหมือนเจ้าตัวนี้นะครับ เราคงทำงานได้ 24 ชั่วโมงโดยไม่บ่นเลยครับ อันดับที่ 8 ดัมโบออคโทปัส ปลาหมึกที่เหมือนช้างครับ เราลงไปในมหาสมุทรลึกกันบ้างนะครับ นี่คือตัวดัมโบออคโทปัส ปลาหมึกที่หน้าตาเหมือนช้างดัมโบในการ์ตูนเลยครับ มันมีครีบเหมือนหูใหญ่ที่ช่วยว่ายน้ำ มันอาศัยอยู่ในน้ำลึกถึง 7,000 เมตรที่มืดมิดและแรงดันสูง แถมมันกินอาหารโดยกลืนทั้งตัวเลยครับ เพราะว่ามันเป็นปลาหมึกที่ลึกที่สุดที่เราเคยพบเลย อันดับที่ 7 นะครับ ไซก้าแอนเทโลป กวางจมูกแปลก เจ้าไซก้าตัวนี้นะครับ ดูเหมือนหลุดมาจากหนังเรื่อง Star Wars เลยครับ มันเป็นกวางที่มีจมูกยาวเหมือนท่อ ช่วยกรองฝุ่นและควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย มันอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าของรัสเซียและเอเชียกลางครับ แต่มันใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับ เพราะการล่าและโรคระบาด และจมูกของมันนะครับทำให้วิ่งได้นานโดยไม่เหนื่อย ถือว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์อีกตัวนะครับ อันดับที่ 6 ครับ Blobfish ปลาที่หน้าตาเหมือนมันจะเศร้าตลอดนะครับ นี่คือตัว Blobfish ครับ ปลาที่ได้ฉายาว่าสัตว์หน้าตาน่าสงสารที่สุดในโลกครับ มันอาศัยอยู่ในน้ำลึกแถวออสเตรเลียครับ ร่างกายของมันเหมือนเจลลี่ ไม่มีกระดูกแข็ง เพราะแรงดันน้ำช่วยพยุงตัว แต่พอมันถูกดึงขึ้นมาบนบกนะครับ หน้าตามันเลยบูดเบี้ยว จริงๆนะครับ ในน้ำมันน่ารักกว่านี้นะครับ อันดับที่ 5 นกที่เหมือนไดโนเสาร์ นี่คือซูบิน นกที่หน้าตาเหมือนหลุดมาจากยุคจูราสสิกพาร์คครับ มันมีจะงอยปากใหญ่เหมือนรองเท้า อาศัยในหนองน้ำของแอฟริกา และมันชอบยืนนิ่งๆครับ จ้องมองจนคนกลัว มันกินปลาและจระเข้เด็กๆได้ด้วยนะครับ ถ้าจะมีนกที่ดูเหมือนบอสใหญ่ คงต้องยกให้เจ้านี่เลยครับ อันดับที่ 4 Vampire Squid ปลาหมึกที่เหมือนผีครับ เรามาลงน้ำลึกกันอีกครั้งครับ กับเจ้า Vampire Squid มันไม่ใช่แวมไพร์จริงๆนะครับ แต่มันมีผิวที่เรืองแสง Bioluminescence และหนวดที่เหมือนเสื้อคลุมผีครับ มันพ่นเมือกเรืองแสงเพื่อหลอกศัตรู และมันยังอยู่ในโซนน้ำที่ไม่มีออกซิเจน แต่รอดได้ครับ เพราะมันใช้พลังงานน้อยมาก อันดับที่ 3 Leaf Cutter Ant มดที่เป็นเกษตรกรครับ มันตัดใบไม้มาทำฟาร์มเห็ดในรังของตัวเอง ฟังไม่ผิดครับ มันปลูกเห็ดกินครับ รังของมันนะครับ มีประชากรถึงล้านตัว และมีระบบจัดการขยะด้วยนะครับ ถ้าจะมีสัตว์ที่ฉลาดสุดๆ คงต้องยกให้เจ้ามดตัวนี้เลยครับ อันดับที่ 2 Star Nose Mole ตัวตุ่นจมูกดาว เจ้า Star Nose Mole นะครับ มีจมูกที่แปลกสุดๆเลยครับ มันมีหนวด 22 เส้น รอบจมูกเหมือนดาว ช่วยสัมผัสและหาอาหารในโคลนได้ในเสี้ยววินาทีครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่กินอาหารเร็วที่สุดในโลกเลยครับ แต่หน้าตามันนี่ครับ เหมือนเอเลี่ยนสุดๆเลยครับ เรามาดูอันดับที่ 1 นะครับ Immortal Jellyfish แมงกะพรุนที่ไม่ตาย ตัวนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เรื่องของแมงกะพรุน และนี่คืออันดับ 1 Immortal Jellyfish แมงกะพรุนที่ได้ชื่อว่าอมตะ เพราะว่ามันสามารถย้อนวัยตัวเอง Reverse Aging กลับไปเป็นตัวอ่อนได้ครับ หลังจากโตเต็มวัย ฟังดูเหมือนนิยายครับ แต่จริงๆนะครับ มันทำได้ด้วยกระบวนการ Transdifferentiation ถ้ามันไม่ถูกกินหรือเจออุบัติเหตุนะครับ มันอาจอยู่ได้ตลอดไปเลยครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับกำลังศึกษาเจ้านี่เพื่อหาความลับของการชะลอวัยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ของเรื่องแมงกะพรุนนะครับ เพื่อนๆลองไปดูคลิปเก่าของผมดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ 10 สิ่งมีชีวิตแปลกๆที่เราเจอวันนี้ แต่ละตัวนี่สุดยอดทั้งนั้นเลยครับ จากแมงกะพรุนที่ไม่ตาย ไปจนถึงมดที่ปลูกเห็ด โลกของเราเนี่ยครับยังมีสิ่งชีวิตแปลกๆอีกนับล้านสายพันธุ์ที่เรายังไม่รู้จักเลยครับ นักวิทยาศาสตร์บอกเราว่าเราเพิ่งค้นพบสิ่งมีชีวิตบนโลกได้แค่ 10-20% เท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ครั้งหน้าถ้าเจออะไรแปลกๆในป่าหรือในน้ำอย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันอาจเป็นสัตว์เจ๋งๆที่เราให้เราค้นพบครับ และที่สำคัญครับ สัตว์โลกหลายตัวที่เราเจอวันนี้นะครับ เช่น Axolotl กับ Saiga Antelope นะครับ มันกำลังใกล้สูญพันธุ์ ถ้าเราช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม สัตว์แปลกๆเหล่านี้ก็จะอยู่กับเราไปอีกนานนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการรู้จัก 10 สิ่งมีชีวิตแปลกๆวันนี้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ